สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคการคัด map ไว้ฟาร์มทีเดียวนะครับ เหมาะกับคนขี้เกียจแบบผมมาก ก่อนอื่นก็มาเตรียม Alchemy Augment Regal ให้พร้อมก่อนนะครับ พอเตรียมเสร็จแล้วก็ให้เรามาทำให้มันเป็น map ทองทั้งหมดเลยครับ โดยตอนยัด Alchemy เราสามารถพิมพ์คำว่า normal ลงไปในช่อง search ได้นะครับ จะได้เห็นง่ายๆ หลังจากใช้ Alchemy เสร็จนะครับ ก็ให้มายัด Augment กับ Regal Orb ตามลำดับ โดยผมไม่แน่ใจว่ามันมีให้ search เอ่อ map Magic ไหม มันน่าจะมีแหละ แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่ามันต้องใส่คำว่าอะไร ตอนใส่คำว่า Magic แล้วมันไม่ขึ้นครับ มันจะรวมไอ้พวก Magic Pack Monster Magic ไปด้วยนะครับ อันนี้เลยก็ต้องทำเอง แต่ถ้าเกิดใครมีคำสั่งหาไอเทม Magic อย่างเดียวก็จะดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็ map ทั้งหมดในคลังผมเป็นระดับ rare แล้วนะครับ หรือว่าเป็นสีทองนั่นเอง จากนั้นให้มาเว็บนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป ขั้นแรกผมจะคัด map ทิ้งก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้มาติ๊ก mod ที่เราไม่ชอบ โดยผมจะติ๊ก Burning Ground Temporal Chain ลด Regen เลือดและ Energy Shield นะครับ แล้วก็ Stun Build Up ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแพ้ทาง mod แบบไหนก็ติ๊กเพิ่มไปได้เลย แล้วไอ้ที่เราติ๊กไว้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นตัวอักษรแปลกๆด้านบนซ้ายนะครับ จากนั้นก็ให้เราก๊อปตัวอักษรแปลกๆนั้นลงมาในช่อง search นะครับ ทีนี้ตอนคัดทิ้งเนี่ย ให้คัดทิ้ง map ที่เป็นขาวดำนะครับ อันที่มันขึ้นขอบทองแสดงว่าอันที่ใช้ได้นะครับ ให้มาเอาอันที่เป็นขาวดำทิ้ง โดย map ที่เราคัดทิ้งนะครับ บางทีมันจะติด rarity กับ quantity สูงๆไปด้วย ถ้าเกิดใครเสียดายก็ไปเอามาใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่ครับ เวลาเล่น map พวกนี้แล้วมันหงุดหงิดนะครับ แล้วก็เสี่ยงตายด้วย ตายทีหนึ่งนี่ยังเซ็งก็เลย ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับ ไม่ลงดีกว่า โดย map ที่เราคัดทิ้งนะครับ มี สองทางเลือก ก็คือขายให้ เอ็น พี ซี แบบผม หรือว่าจะมัดรวมไปขายใน ที เอฟ ที นะครับ แปดสิบ map ได้หนึ่ง ดี วาย เป็น rate วันที่ผมอัดคลิปนะครับ หลังจากเราจัดการกับ map ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ ก็กลับมาที่เว็บต่อ โดย map ที่ผมจะใช้นะครับ ติ๊กแค่สองอย่างเอง ก็คือติ๊ก quantity แล้วก็ rarity ครับ จากนั้นก็ให้คัดลอกตัวอักษรแปลกๆมุมบนซ้ายลงมาในช่อง search เหมือนเดิมครับ ทีนี้มันก็จะไฮไลท์ map ที่มี Quantity กับ Rarity แล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกใส่กระเป๋ามาให้หมดเลย เพราะว่าผมจะเอาไปไว้ในคลังแยกนะครับ map ที่ผมคัดแล้วจะชื่อ Map Plus ครับ ก่อนเอาไปไว้ในคลังแยกนะครับ ให้เรามาปิดคลัง Waystone ก่อน มันจะได้ไม่เข้า auto นะครับ แล้วก็ต้องไปปิดคลัง Delirium ด้วยครับ เพราะว่า map บางอันมันติด Delirium มานะครับ มันเลยจะไปเข้าคลัง Delirium แทน พอเราปิดทั้งสองคลังแล้วก็เอาไปใส่คลังที่เราต้องการได้เลยครับ หลังจากที่คัดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมี map ให้ใช้อยู่ครึ่งคลัง ถือว่าโอเคเลยครับ ไม่ต้องมาคัดบ่อยๆ หลังจากคัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปติ๊กเปิดคลัง Waystone กับ Delirium ให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ตอนฟาร์มเสร็จมันจะได้เข้า auto เหมือนเดิม ทีนี้ไอ้ map ที่เหลือในคลังเนี่ย จริงๆผมจะเอาเอกยัดต่อนะครับ แล้วก็จะ search ต่อ แต่ว่าตอนนี้ currency ผมมีน้อยนะครับ เลยยังไม่ได้ทำ ก็เดี๋ยวเอาไว้ map จากในคลังนี้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำต่อครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ